สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม NOTTO FREE PLAY แล้วเราก็มาอยู่กันในเกม Contact A888 นะครับ ที่ไม่ใช่เว็บพนัน เพราะกูไม่เล่นเว็บพนัน และผมก็ไม่สนับสนุนด้วย แล้ววันนี้เราก็จะมาไม่รู้ดิเขาเรียกว่าฆ่าซอมบี้ อุ๊ยเพื่อนจอยมา แล้ววันนี้เราก็จะมาฆ่าซอมบี้กันนะครับ เราจะมามันกันเลยดีกว่า โดยที่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าผมจะกากคือ เอาเป็นว่าไม่ต้องห่วงกันแล้วกัน แล้ววันนี้ผมก็จะไม่มาแจกบิว มาขอเอาเองไงน้อง ไปกันเลยดีกว่าพวกเรา โอ้โห ด่านนี้กูรักด้วย
คุณเลย
ด่านที่กูรักที่สุดในโลก <laughs>
เอ้าเชี่ยมี
พูดจริงหรือขี้โม้ไอ้เหี้ย
พี่เมาไอ้ดิไอ้สัตว์
ทำไมกูรู้สึกว่าซอมบี้มัน เอ้ยผีมันแปลกๆวะ ซอมบี้วะ มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กูยิงมันตายไปแล้วอ่ะ แต่มันก็ยังจะเอาดวงวิญญาณของมันมาตีกูอ่ะ มันแยกเงาได้อ่ะ มันแยกวิญญาณมาตีกูไอ้เหี้ย เนี่ย อะไรวะ ศพพี่แกแหลกไปแล้ว แต่วิญญาณพี่แกยังวิ่งอยู่ วิญญาณวิ่งได้ มัน free running ไอ้เหี้ย วิญญาณมัน free running ระวังนะเว้ย วิ่งโคตรไวอ่ะ
เฮ้ยเชี่ย
ไวกว่ารถมอไซค์อีกไอ้เหี้ย
ต้องการเงินว่ะ
เฮ้ย ใครมี berserk วะ มึงเหรอ
อืมคือต้องการเงินว่ะ
เย้เค อุ้ยเหี้ย เมื่อกี้คนดูก็เห็นใช่ไหม ผีทีโพสเฮ้ย ผีมันอยู่แถวๆนี้ เสียงมันแบบแสบแก้วดาก เอ้ย แสบง่ามดากมาก แก้วดาก ไหนวะ ตายห่าไปแล้วมั้ง หมอแม่ง I want the west ไอ้เหี้ย ใช่ปะ มึงเอา I want the west มาเหรอ
ไม่ไอ้สัตว์มึงมาทำเหี้ยอะไรอ่ะ
อ้าว อ๋อ ก็กูนึกว่ามึงใจฮิวด้วยตัวเองไง
กูเอาสกินมา
น้อง จะฆ่ากูมันเร็วไป100 ปี
มีใครแม่งเป็นแอสซอลบ้างไหมวะ
ฮะ
มีใครแม่งเป็นแอสซอลบ้างไหม
กูเนี่ย กูเป็นอาเซา
ได้ขอด้วยดิ
ไอ้น้อง นัดสุดท้ายพอดีเหี้ย <laughs> แม็กสุดท้ายพอดี 2 นัดผีแตกอ่ะ บางตัวนัดเดียวแม่งปิวอ่ะ เอ้ยขอ
เป็น
Hellwalker ขอ Hellwalker Blade Walker ถอยไป ป่วย มาทำเหี้ยอะไร Blade Walker วู้ อ้าว Hellwalker ตายห่าไปแล้วเหรอ เหี้ยอะไรวะปัญญาอ่อนตายโคตรไวเลยนี่ไงตอนนี้กูบ้า เพราะว่า damage กูค่อนข้างแรงเลย
เหี้ย
แถมมี melee แล้วด้วย แตก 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 ไม่แตกยิงไม่โดน แตก แตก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 
เออ
แตกหมด เอ้ย มีอยู่5ตัวกูแตกไปประมาณ10รอบไอ้เหี้ยแตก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  แตก ตัวแตกไอ้น้องตายโง่ทุกคนอย่าลืมที่จะบอกรักกับท็อกวอล์กเกอร์นะฮะไม่งั้นมันจะมาเล่นเกย์ใส่แล้วเดี๋ยวเมื่อกี้กูเอาปืนแพรรี่ไอ้เหี้ย เนี่ยกูมี 9 แม็กอะ
แม่งเอ้ย
เออ
แม่ง
เอ้ยโดนท็อกตายเนี่ยไม่น่าออกมาเลยเนาะออกมาเจอท็อกเนี่ย
โอ้ยเหี้ย แป๊บนึง
แล้วน้อง What happened เลนไว้เลนไว้ ไอ้บินเลนเลน เลนฟอสเมนฮัลโหล ไอ้โง่
ฮัลโหล รอแป๊บนึงไอ้เหี้ยกูเตะสายจอไอ้สัส
อะไรนะ
ไปเตะสายจอเว้ย
ใครเตะสายจอ
กูนั่นแหละ
ไอ้ควาย กระสุนกำลังไปกระสุนกำลังไป สรุปแม่งตะโกนบอกกูไอ้เฮียกูเพิ่งซื้อกระสุนใช่ไหม
ใช่ไอ้สัส
<laughs> โอ้
เชี่ย
โอเคโอเค ขอตังค์ก่อนขอตังค์ก่อนขอตังค์ก่อน ตังค์ เท่าไหร่วะ280โอเคพอ บัฟได้ไหมบัฟได้ไหม อย่าบอกนะว่าหมด
หมดแล้วนะบับอะ
โอเค รอรอบถัดไปบัฟอะ มาไนท์แดดดี้ ดู damage ดู damage ดู damage เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะไอ้น้อง รอ buff ยังไม่หาย ไอ้เหี้ย buff ปืนกูหายแล้วว่ะแม่งโคตรไวเลย แต่ berserk ยัง berserk หายแล้ว berserk หายแล้ว buff หน่อย buff หน่อย buff ให้โดน
เอ้า
ไม่ buff ใครอ่ะ
ฮัลโหล แล้วคำถามคือมึงอยู่หน้ากู และ มึงอยู่หน้ากูแต่มันอยู่หน้ามึงแล้วกูไปบัฟโดนมันวะเดี๋ยวฟ้า
ไอ้เชี่ยกูไม่มี melee กูลืมดูเดี๋ยว หายผิดแทงให้หน่อยแทงให้หน่อยเอา melee แทงให้หน่อย หมายถึงเอา melee วิ่งแทงไม่ใช่อย่างนั้นดิวะ
เชี่ย แล้วกูฉีด stim ไม่ทันด้วย
ปัญญาอ่อนไปเลยไอ้เหี้ย หมายถึงวิ่งตามหลังกูแล้วหยิบ
เป็น damage
melee ขึ้นมาแทงให้หน่อยไอ้เหี้ย แม่งวิ่งไปแทงบอสเลยว่ะไอ้สัตว์ ต้องกล้าขนาดไหนวะน่ะ
เอ้ย
บิวตัวเองไม่ใช่บิว
แล้วความเหี้ยเลยนะเออ
melee ด้วยซ้ำ ตาย
กู ตอนแรกกูไม่โดน damage เลยนะแต่อยู่ๆแบบ damage แม่งเหมือน delay เข้ามาทีหลังไอ้เหี้ยกูไม่
ไอ้เหี้ยเหมือนแม่งแบบอะไรอะ พรจากพระเจ้าอะพี่แกจะไม่โดน damage แต่พอผ่านไปสักพัก damage จะเข้าทั้งหมดอะ แบบรวบเดียวอะ
ไอ้เหี้ย แบบตอน แล้วแบบกูโดนตีหนึ่งครั้งปุ๊บเลือดกูแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บหมดเลยอะไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรวะเมื่อกี้กูเห็นอะไรวะ เยเค อย่างตึงอะไอสัตว์ กระสุนให้ตัวเองไงน้องไม่ให้เพื่อนนะ เพื่อนไม่ต้องมา ซื้อเอง พวกมึงอยู่ใกล้ AOF มากที่สุดอะ แต่กูไม่ได้อยู่ใกล้นะเว้ย กูตายเอ้าพวกมึงตายห่ากันหมดแล้วเหรอ
ใช่ เอ้ย
โอ้ไอควายแล้วกูเปลี่ยนวิวอ่ะดูแมปมันให้ดิ
วิวกูวิว ความตัง
ไอ้ damage น้อยวะ damage น้อยวะ damage น้อยวะ ต่อยเว้ยต่อยเว้ยหมัดเดียวเว้ยหมัดเดียวเว้ย หมัดเดียวไงสองหมัดไงตายตายหมด ตายหมดตายหมดตายหมดตายโหงหมดอะพวกมึงอะ นี่คือเมื่อคนเวล 7,000เบื่อเว้ยให้พี่ คนเลเวล 7,000เบื่อเขาจะทำสิ่งนี้เว้ย จะทำสิ่งนี้ นี่ นี่ เออเนี่ยต้องขึ้นอย่างนี้ เนี่ยนี่คือเมื่อคนเวล 7,000เบื่อเว้ยให้พี่ คนเวล 7,000เบื่อ
โตกูกลายเป็นไอ้จนมาแล้ว
เฮ้ยนายดีมอนแล้วอ่ะนาย daddy มาละนาย daddy นาย daddy
กูแม่งจนแล้วโต
อะไร มึงเอาออินมาเหรอ
เออ
มึงทำเหี้ยอะไรอ่ะปัญญาอ่อนไปเนี่ย ลงมาลงมาโดนระเบิดกูหน่อยก็ดี เนี่ยโดน ฟันฟัน กูฟันกูฟัน เอ้ยเพื่อนตาย ชื่อว่าอะไร ชื่อว่าไซเลน โห where the hell is the heal เฮ้ยกูไม่มีฮิว ไอ้บิดกูไม่มีฮิว เฮ้ยกูจะตาย กูรอด ชิวเว้ย ตามเลย
เอ็นกูหมดอีกแล้วไอ้เหี้ย
เอ็นกูก่อน เอาเอา อะไรอ่ะ นี่แน่ ของดีประจำตระกูล นาโนกันเนต เฮ้ย กูได้ไนเดมอนแอซิดไอเวทมึงอยากรู้ป่าวว่ากูจะปิดคลิปยังไง